เหตุใดทำไมหลวงพี่จึงมาบวชก็เพราะว่าหลวงพี่เห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันทุกข์ มันทรมานกับการที่เราต้องเวียนมาแบบนี้ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว อย่างพวกเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้กี่ครั้งแล้วเหมือนกันแต่ว่าเราจำไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็น ระบบของ โลกและจักรวาลมันทำมาแบบนั้น มันไม่ต้องการให้เราจดจำเพราะว่ามันมีสิ่งตัวหนึ่งเขาเรียกว่าอวิชชา คือความปกปิดมันต้องการล่อหลอกให้เราเวียนอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆไม่อยากที่จะให้เราพ้นไปจากวงเวียนตรงนี้ พวกเราเหมือนยังติดคุกอยู่ แต่ความน่ากลัวมันไม่ใช่ว่าการติดคุกความน่ากลัวของมันคืออะไรรู้ไหม มันคือการที่เราติดคุกโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังติดคุกอยู่ แต่พอเรารู้ว่าตัวเองติดคุกเราจึงพยายามหาทางออกจากมันให้ได้ มันเลยเป็นเหตุผลว่าหลวงพี่ก็เลยตัดสินใจมาบวชเพื่อ หาหนทางตรงนั้นในการที่จะหลุดพ้นเพื่อเป็นอิสระ จากตรงนั้น